โอนได้ครับได้เลย ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์รอเลยได้ไหม แน่ๆแน่ๆมาแน่ๆมาดูกันครับเดี๋ยวไปลุ้นกันในวันตรวจแล้วกันว่า มันจะโดนรางวัลไหนนะครับหรือไม่โดนเลย แต่มันต้องโดนนะความหวังลึกๆของผมงวดวันที่16มิถุนายน2564มันต้องเป็นของผมไปเจอกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กันในวันที่15มิถุนายนนะครับผมซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดที่16มิถุนายนและตอนนี้ผมก็ยังไม่มีเลขเลยยังไม่ได้เลขในดวงใจเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า3ตัวหลัง นะครับณขณะนี้เวลา 11:22 น.ตัวเลขนี้3ตัวหลังจะเป็นอะไรนะครับผมนะฮะมาดูกันนะครับ ดูกันเลยครับ เลขอยู่ที่029นะครับผม นะฮะอยู่ที่เลขนี้นะครับณขณะนี้ที่ผมยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมเลขมันจะไหลไปอยู่ที่เลขอะไรนะครับผม ฮะแล้วเจอกันครับผม ถึงครับคุณผู้ชม เซ็นทรัลนครราชสีมาครับผมคือที่แรกนะครับที่มานะครับเพราะว่าผมต้องมาร้องเพลงจิตอาสาในงานฉีดวัคซีนนะครับผม เป็นไงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่031เองนะครับคุณผู้ชม เลขนี้เลยนะครับ เราจะจอดกันข้างในนี้นะครับผม ตอนนี้ถึงแล้วครับคุณผู้ชม ตัวเลขนะครับผมอยู่ที่031 very good เลยนะครับผม นี่เวลา 11:32 น.เดี๋ยวเราจะไปหากันนะครับ หลังจากผมเล่นดนตรีเสร็จปั๊บเราจะไปหากันว่าตัวเลขนี้ จะมีหรือเปล่านะครับผม ไปเจอกันครับผม โอนได้ไหมครับ ได้พี่ได้เลย ก็ห1 200 200ครับ ครับคุณผู้ชม จากที่ผมได้ขับรถมาถึงเซ็นทรัลนครราชสีมาแล้วผมได้สุ่มตัวเลขรถ3ตัวท้ายในเลขกิโลไมล์รถผมได้031แล้วผมก็เอาตัวเลขนี้ไปซื้อ ลอตเตอรี่นะครับผมก็ไปหามาแล้วได้มาแล้วอยู่กับผม2ใบนะครับ ได้ที่ร้านมิตาพารวยนะครับผมติดโคราชฮอลล์ชั้น4นี่เองนะครับผม มาดูกันผมได้เลขนี้ครับคุณผู้ชม198031ตรงมาก และที่ตกใจกว่านั้นคือเลขรถผม6ตัวนะ148031และอันนี้มันคือ198031ผมเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์รอเลยได้ไหม แน่ๆแน่ๆมาแน่ๆมาดูกันครับเดี๋ยวไปลุ้นกันในวันตรวจแล้วกันว่า มันจะโดนรางวัลไหนนะครับหรือไม่โดนเลย แต่มันต้องโดนนะความหวังลึกๆของผม งวดวันที่16มิถุนายน2564มันต้องเป็นของผมไปเจอกันครับ ครับผมและนี่ก็ได้มาถึง จะเรียกได้ว่าเป็นตลาด ลอตเตอรี่เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งอยู่หลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับผม แล้วก็มาดูกันนะครับว่า3ตัวหลังของกิโลไมล์ของรถผมจะเป็นเลขอะไรแล้วเราจะไปเดินหากันครับผมมาดูกันครับ นี่นะครับผม 045 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่นี่จะมีเลข 045 หรือเปล่านะครับดูกันครับ ครับผมหลังจากที่ผมได้สุ่มตัวเลขนะครับได้ 045 นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่หลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับซึ่งเป็นตลาดลอตเตอรี่ ที่ใหญ่ ระดับหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับผมเดินหามาได้แล้วนะครับผม ได้เลขนี้มาครับ021045นะครับผมเลขนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พรุ่งนี้นะครับในวันที่ 16 มิถุนายน ผลจะเป็นยังไงนะครับจะตรงกับเลขที่เราได้มาหรือเปล่านะครับไปเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม ครับทุกคน วันนี้นะครับอยู่กันในวันที่ 16 มิถุนายนซึ่งเป็นวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับและเมื่อวานผมก็ได้ไปซื้อเลขมา2ใบนี้นะครับผม ใบแรกนะครับ198031นะครับผมใบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาตรวจกันเลยนะครับว่าจะถูกหรือเปล่านะครับผม ผลตามนี้นะครับ198031คุณไม่ถูกรางวัลนะครับผม และอีก1ใบนะครับผม021045นะครับใบนี้นะฮะ021045คุณไม่ถูกรางวัลเช่นกันนะครับผม ข้อสรุปคือทั้ง2ใบไม่ถูกรางวัลเลยนะครับผม ยังไงก็ มาเจอกันในคลิปหน้านะครับดูกันว่าคลิปหน้าผมจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผม ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่องของผมด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม